ตัวนี้นะคะจะเป็นใบพัดลมของมิตซูนะคะ มิตซู Strada ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ถึง สองพันห้าร้อย นะคะ ก็ ตัวนี้นะคะจะเป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ หนานะคะ มองดูได้เลยนะคะ ใช้วัสดุอย่างดีนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ของเก่านิดนึง เดี๋ยวเราจะถ่ายกล่องให้ดูนะคะ จะได้ตัดสินใจก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะ อืมเดี๋ยววัดให้นะคะ รูยึดจะสี่รูนะคะ สอง สาม สี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วัดตรงจุด กึ่งกลางของรูน็อตนะคะ ก็เดี๋ยวจะอยู่ที่สิบ สิบห้าจุดห้านะคะ สิบห้าจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ ยี่สิบนะคะ ยี่สิบ เซนนะคะ ไซโคลน Strada ใช้ด้วยกันนะคะ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็แต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็วัดวัดเพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า เซนค่ะ นะคะ จากจุดนี้มานี่นะคะ เพราะว่าแต่ละใบเขาจะเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้วัดไปหรือยังเอ่ย วัดไปแล้วนะคะ ยี่สิบ เซนเนาะ กลับตัวอีกด้านหนึ่งนะคะ